โอ๊ย
โอ้ เกี่ยงไงหลัง
นั่งหัวเฮ็ดหยัง
โอ้
โอ้ยเนาะ
นอนเลย
สิมานอนนั่งกันยังยังอยู่ฝังปลาเดี๋ยวนี้อุ้ย
กลางป่าเนี่ยเนาะ สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผมวันนี้ก็ตามหาช้างน้อยครับช้างน้อยไปไหน เอ้า ไปหุ่น อุ้ย ไปหาพี่อุ้มบุญนะ ไปไปขึ้นรถแล้ว ไปขึ้นรถ เขาจะไปอีหลีเด้อนี่ ขึ้นนะ เอา จะไปอีหลีวะ ขึ้นรถ
เอาเอาตื่นตื่นแล้ว
เอาเอาเอา เอา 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 เอา
พอพี่อุ้มบุญ มาถามข่าวแม่หางดีค่ะ
ถามข่าวสิดอกว่าแม่หายดีหายหายไป ไปไปเล่นไปไปนั่งดอกมันนี่
ถามข่าวแม่หางดี
นั่งพอหนาพอให้ ปล่อยเหรียญให้ห้องมึง ปล่อยเหรียญตามใบ ปล่อยให้เล่นตามสบายไปเร็วนี้ บ่ได้เรียนหลายมือดิ มาสามวันหรอกตั้งแต่แม่หางดีบ่สบายมึง มิ่งมิ่งมิ่งยะมิ่งมิ่ง มิ่ง
ผมสินั่งเก้าอี้นั่นแหม
ฮัก ฮัก มิ่งฮัก
พ่อปองให้ผมนั่งด้วยสิ
มึงต้องเฮ็ดเก้าอี้ไม้มานั่งเอา
<laughs> พ่อปอต้องทำเก้าอี้เหล็ก ถึงมิ่งจะนั่งได้ด้วย มิ่งถึงนั่งได้ด้วยเคยบอกถือว่าวะ <laughs>
เอาเอา เอา
แตกทัก
โอ้ยเออ เกือบไป
<laughs> ชนตูดเราไปแล้ว ไปแล้วเอา อีหนังวะ
โอ้ย
หางชี้แล้วอะไรหาใครนี่ สิหาไผนี่
เกือบมนุษย์
เกิดปะเปาหลุดเปี้ยง
เกือบจนโอ้ ตายตายตาย พูด ไปแล้ว หางชี้ตลอดวะ เพิ่งวะ
ทำไมต้องหางชี้โอ้หางลงแล้ว
หาง เอาหางลง หางชี้ตลอด
มิ่งพ่อเปานั่งลูกบอลมิ่ง
เมี่ยงลูกวันผู้ใดนี่ เมี่ยงลูกวันไผนี่ นั่งเลยเด้อ มาว่ะ คุณ เล่นที่นี่เหรอคุณ นั่งเลยแล้วเฮา นั่งเบิ่งช้างหน่อยไปนำเฮาเฝ้า เล่นเล่นไปเล่นมานี่เผลอวิ่งเลยเด้นี่ เผลอวิ่งทันทีเลยเด้
ลูกพายทองเพชรกินหญ้า
เอ้ยพี่ทองเพชรพี่ทองเพชร พี่ทองเพชรกินหญ้า โอ้โหดูกินหญ้าแข่งกับคุณแม่เลยหันหันหน้าใส่กันเลยเบิ่ง ดึงนั่นอีกเอ้ย เอ้ย มึงโอ้ คุณนะ
น่ารักจังเลย
เออเป็นตาตีด่ากันนี่
<laughs> พี่พายทองเพชรเนาะ
เออ
อ้าวไปยืนยังหันเปา
เฮ้ย
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ครับ
สิไปใส่สิไปหาพี่ทองเพชรบัดขุนนั่งพี่ทองเพชร
เนี่ยตัว เอาหักแก่ตัวนี้แก่เทียบ
พี่ทองเพชรครับ
หักแล้ว เอา คุณคุณ
เอ้า
เอา หักแก่ เอา
อย่าไปทำต้นไม้มิ่ง
นี่อย่าทำนี่เอา อย่าหาผมอย่าหาผม อย่าหาผม
<laughs>
โอ้เพิ่นเพิ่นสิขึ้นไปขี่ที่มึงส่งเนาะ
ผมสิโหนบ่
เออมันรับหนักบ่ได้เนาะคุณคุณเอา พังเบิด หักแท้ๆตัวนี้ บ่เหลือ เอา
พอรู้ว่าแม่
เอาคุณ
แม่หายป่วยนี่อื้อหือสุดยอดเลยเสียมิ่งนี่
เออเอา โอ้โห เอา
กลับมาเป็นมิ่งคนเดิมแล้วนะคะ
เอาเบิ่ง
มิ่งช้างเดิม เขาเปาไม่เล่นกับผมบ่
เรียนเด้อทำได้ธรรมชาติไหมเบิ่ง
<laughs>
วิ่งมาวิ่ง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 
โอ้ยตอนใหม่ไม่สิบ่ใหญ่สิบ่เกิดแล้วมิ่งเอ้ย ฝุ่นเอาเอานอนแล้วบัดนี้ สิไปนั่งหนังอยู่ในนั้นบ่ย้านงูติ
บัวผมไม่ยัน สบายมาก มิ่งปะปะปะโอ้ยันงูมาปะปะลุกลุก
ยันงูยันงูลุกค่ะแม่
มามามา ปะปะปะ
ลุกเลยเร็วลุกอ่ะหนึ่งสอง
มิ่ง เอา ลุกก็ขึ้นได้นี่ เอา
ลุกขึ้นมาเนาะ
เอา
อ่ะหนึ่งสองลุกลุก ลุกมิ่งลุก ผมลุกมาได้แม่
เอา
แม่ <laughs> มาใส่ผมเออลุกได้แล้ว
เอา มามิ่ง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 
<laughs>
มามาพี่มาพี่ มาพี่ พูดไปพังต้นไม้อย่างเดียววะพูด เบิ่ง เบิ่งต้นไม้ หักเบิด โอ้ยเอา พูด คือคักวะ เอา หักแค่ต้นนี้บ่เหลือดอก
ชอช้างคึกคักงั้นวันนี้
เออ
แก้ว
เกี่ยวเลยแล้วนี่ เออเอา เอา เอา เอาเข้าไป หัก หัก โอ้ยเบิ่ง
ไม่ใหญ่ดอกต้นนี้
เออ
มิ่งอย่ามาทำลายธรรมชาตินะมิ่งนะ
ควร โอ้ตายตาย
โอ้ยลมลมนะคะพี่น้อง
โอ้ลมแรงเนาะ
ลมบรรยากาศดีมาก
เอานั่งแล้วบัดนี้ เอาเอาเอา ไปนั่งยังอยู่ฮันเบิ่งทับ
เอานั่งต้นใหม่แล้ว
เปียเลียด
มิ่ง
ดู บ่ยอมไปใส่เลย ปาดคุณแม่ก็ได้คิดยังไงกู
<laughs> คุณแม่กินดินไงกรุบเลย
เล่นขี้ดินอยู่พุ่น ปิ๊บ ปุ้ยว่ะ
โอ้ยมวนคัก
คุณไงกูเลย
หยุดเลยไปหาแม่แล้วมิงแล้ว
มันสินั่งอีกเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เกี่ยมไงหลัง
นั่งหัวเฮ็ดหยัง <laughs> ทางไงหลังก็หวยเฮ็ดจังไดล่ะ
โอ้ปิดเฝ้าห้องห้องกากาก็ได้อยู่ มิ่งเงียบไปเฮ็ดมิ่ง
เอาสิโชว์อีกแล้วสิโชว์อีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งยังอีกเอาอีกเอาอีก โอ้ยเจ้านี่เนาะ มาแล้ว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 
นั่งหัวเราะผมทำไมพ่อเปา หืมไม่ผมกินหัวเลยนี่นั่งหัวเราะผมอยู่นี่
โอ้ยเจ้าสิไปนั่งหยังซั่นมิ่งมันสิหงายหลังเข้าใจบ่ ฮะ เข้าใจบ่มันสิหงายหลัง หืม
อ่ะจบสิ โอ้ยทับเป่าเป่าแล้ว อุ้ยเนาะ
ตัว โอ้
ขอ เอาเอาบัดนี้มาเล่นหยังนอนกลางป่าอยู่บัดนี้บ่ย้านงูบ่ย้านเงี้ยวเด้
ติดขาติดขา
<laughs> เอาเนาะมิ่งก็สินอนเคียงข้างพ่อเปาเนาะ
โอ้
โอ้ยเนาะ
นอนเลย
สิมานอนนำกันยังยังอยู่กลางป่าเด้อนี่อุ๊ย
กลางป่าเลยเนาะ เมื่อยแล้วเนาะนั่งโผล่สร้างหน่อยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกป่าไม่รก
ป่าหน้าบ้านนี่ซื้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
อืมเนาะจะแม่นคักเนาะอืม ฟินมากเลยค่ะฟินอื้อหือโอ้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 
อืม โอ้ ให้มิ่งนอนทำนี่คือสีขี้แตกวะจะว่าบ่
อืม
ให้มิ่งนอนทำคือสีขี้แตกไปบ่หาสาวตุลาบ่มิ่ง
มันทานนังกัน ไปครับไป
ไปหาน้องตุลาบ่
ไปครับ
เอาเอาเอา มึง
ยังอยู่ซื่อบ่เป็นเด้นี่
ดู ดูขนาดนั่งอย่างนี้ตัวใหญ่กว่าพ่อบอกเอ้าเอา อุ้ยบุญพิทินดี นะ เต้ามิ่งอย่าดื้อนอนลง อืมมึง ตัวบางอย่างไงวะ มึงขา นี่เวลาเหยียบเนี่ยบนนี้มันสิเจ็บ มันทับกันอยู่ในป่าอยู่ ทำไมหยอกเนี่ย เห็ดฟื้น เอาลูกขึ้นเดี๋ยวพ่อนะ
แต่ว่าป่าผู้ใดมาตัดหญ้า
ลุก ลุก เนี่ย
แปลนดี
ตัดหญ้าอะไรก็มีแต่มิ่งแหละไม่เรียนเล่นนะ
บ่
เออ เบิ่งเปลี่ยนเบิดมูลนี่ปุ้ยเบิด
แปลนหมดเลยบ่
ปลาหญ้าเออนอนเปียกมันสิละ
แต่ก่อนมัน มันเป็นแบบรกๆเนาะ
เป็นหกกับข่อยเด้เดี๋ยวมาตัดตะกี้
เหรอ
เออเราก็มีคนเขามาตัดหญ้าไปง่วงไหมเออสั่งครับเออเออเออ
ตายขาหักแท้ๆพ่อเปา
เออ เออ โอ้เจ็บเปีย โอ้ที่มาทางตักกันนี่เลย ขี้สั่ง คือบ่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ
อ๋อคือนอนเข้าไป มิ่ง
เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ลากันแล้วครับสวัสดีครับ มิ่งไหมมิ่งมิ่งมิ่ง